ช็อตเด็ดครับผมเกี่ยวข้าวแบบสุรินทร์มัดแบบสุรินทร์มาดูกัน สุรินทร์เขามัดกันแบบไหนเกี่ยวแบบไหน ว้าวอีกแล้ว มัดแบบนี้ใช่ไหมครับ ข้าวตรงนี้มันเป็นข้าวข้าวหอมมะลิอะไรครับผม
ร้อยห้าจ้ะ
ร้อยห้ามันโดนแสงนีออนใช่ไหม <laughs> ข้าวหอมมะลิโดนแสงนีออนมันก็จะช้าเลทไปประมาณสองอาทิตย์นะคุณยายเนาะ ประมาณว่ามันสุกช้า
มันไม่นอน
มันไม่นอน
โดนแสง
โดนแสงเยอะไปหน่อยแสงนีออนมันโดนแสงนีออนหลอดไฟข้างไฟอ่าติด ตรงนี้เนาะที่ตรงนี้ก็จะเป็นราคา <laughs> ประมาณนี้แหละไร่ละสามล้านเนี่ยเจ้าของใครเจ้าของที่ อ๋อเจ้าของที่ไหมกี่ไร่ครับ
ค่ะ
กี่ไร่
อ่าสี่ไร่จ้ะ
สี่ไร่เศรษฐีเมืองสุรินทร์ ได้อยู่แล้วไร่ละสามล้าน
ข้างนู้นด้วยเขามีที่หนึ่งเกี่ยวเหมือนกันโน่นมานี่ทางนู้นไม่
ไร่ละหกล้าน
เออวันนี้เจอเศรษฐีอีกแล้ว
สุกมาทางนี้หรอก เมื่อเช้าเกี่ยวทางนู้นไม่สุกมาทางนี้สุก
อ่า
แต่ทางนู้นมันมันมันโดนไฟมากกว่าตรงนี้
ครับอันเดียวเดียวเดียวคุณยายมัดแบบไหนแบบสุรินทร์วับวับอย่างงี้อย่างงี้สุรินทร์ก็มัดกันอย่างงี้
นี่มัดอย่างนี้ นี่มัดอย่างนี้เลย
เกี่ยวเสร็จมัดเลยไม่ต้องไปตื่นตีสามตีสี่มามัด
นั่นแหละมัดตากอย่างนี้เลยนี่เขามัดอย่างนี้แหละ
อ่าสี่ห้าวันค่อยมาเก็บเอา
นั่นแหละ
ว้าวมาก อ่าช็อตเด็ดครับผมช็อตเด็ด แล้วก็มาวางไว้
จะเอา
อ่าวางไว้เราเก็บอย่างเดียวเลย
จ้า
อันนี้ไม่น่าจะทำพันธุ์ไหมฮะหรือเอาไปกิน
ไม่แกเจ้าของจะเอาไปขาย
เอาไปขายเหรอโอ้เสียดายนะเกี่ยวเมืองเงี้ยไม่น่าทำพันธุ์นั่นเนี่ย
เพราะว่าเขา ใช่เพราะว่าข้าวเขาเยอะแล้ว
อ๋อเยอะปีนี้ได้ดิปีนี้คุณยายได้ดิ
เศรษฐีนะนี่
โอ้เศรษฐีแสดงว่าโชคดีมาก
เศรษฐีนะเจ้าเนี้ย
อ่าเศรษฐีแล้วแหละ
บ้านก็สวยมากเลย
ว่าอยู่ เบิ่งทรงแล้วใช่เลยนาติดทางหลวงไม่ <laughs> ไม่เศรษฐีให้รู้สิ <laughs> อ่าอันนี้ครับแบบนี้ฮะสุรินทร์เขามัดกันอย่างนี้นะเกี่ยวเสร็จก็มัดเลยเนี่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 ยเจ้าของเศรษฐีมัดด่วน เนี่ยมัดยังไงมัดยังไงเนี่ยเนี่ย อนาคตเศรษฐีนี่ แวบ แกใหญ่แกน้อย
แกใหญ่ค่ะ
อ๋อแกใหญ่คนแกใหญ่รวยแล้ว นาติดเมืองเนาะเนี่ยวืบวืบวืบนี่เรียบร้อยกองไว้ตรงนี้
ค่ะ แล้วก็เอามาตากไว้ตากไว้
อ่าไว้ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
หมดฝนแล้วแหละ
ค่ะ
ยังสวยเลยครับผม มันโดนแสงมันช้าไปนิดนึง
ค่ะ
<laughs> มันโดนแสงนีออน
นี่ก็ไว้ทำพันธุ์
<laughs> ได้นะเนาะคุณยายเนาะสวยเลยนะผมว่าสวยเลยนะ
ได้
เกี่ยวมือเนี่ย
ค่ะ
รอรถนวดอย่างเดียวเลยหรือนวดเองก็ได้ถ้าไม่อยาก
ก็ได้ว่าจะนวดเองแล้วเนี่ย
อ่าถ้าไม่รีบเนาะนวดเองดีกว่า
นวดเองไม่รีบ
อ่าพอเขาเข้ามานวดเขาเอาข้าวเราไปด้วย <laughs>
เอามาก็ตีเดี๋ยวเดี๋ยวก็สองสามวันมั้ง
ใช่ตีแป๊บเดียวนิดเดียวเองเนี่ยประมาณไร่เนาะ ตรงนี้มันโดนแสงนีออนครับผมข้าวโดนแสงนีออนปีนี้ถึงจะโดนแสงนีออนแต่น้ำดีน้ำถึง
จากไหนคะ
มาจากในเมืองมาทำ YouTube ครับคุณยาย ผมมันไลฟ์ตรงนู้นมาเขากำลังสูบสายอยู่ <laughs> แม่วันนี้เอาตรงนี้เป็นคลิปกันแล้วกัน
ค่ะ
ผมทำ YouTube ผมถ่ายแถวนี้แหละไม่ถ่ายไกลหากินแถวเกี่ยวข้าวนี่แหละ <laughs> ทำ YouTube ครับผม YouTube ทำ YouTube ประมาณนี้แหละลงพื้นที่ ลุยๆหน่อย ว้าวนี่แหละเกี่ยวเกี่ยวแบบสุรินทร์มัดแบบสุรินทร์เกี่ยวเสร็จมัดเลย อืมรอรถขนอย่างเดียวใช่ใช่ก็เหมือนตากในตัวเนาะมันแห้งในตัวอยู่แล้ว ตรงนี้ผมผ่านไปผ่านมาแหละสองสามทิศมันจะสุกไหมเนาะมันจะสุกไหมผลสุดท้ายมันสุก เพราะน้ำตัวนี้มันยังชุ่มอยู่ ถ้าน้ำไม่ดีนะมันคงไม่ได้อย่างนี้หรอกปีนี้น้ำมันดี เพราะข้าวข้าวข้าวอย่างนี้ถ้าปกติถ้าไม่น้ำไม่ถึงก็ไม่ได้ฮะ มันโดนแสง
มันมันมันเกินอ่ะ
<laughs> มันเกินน้ำดีเกินเจ้านู้นไม่ได้เลยน้ำท่วมจะทำนาปลังอยู่กำลังทำนาปลังตรงนี้ทำนาปลังไหมครับ
ไหนตรงนี้นะคะ
ทำไหม